ตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
เลิกเอากูไปเปรียบเทียบการเมืองสักที
ป่วยออกมารักษาตรงนั้นน่ะจะได้ไม่นอนปนกับคนที่ไม่ป่วย ไม่งั้นติดกันหมดไม่งั้นต่อไป2-3 แสนคนทั่วประเทศติดเป็นโควิดหมด แล้วจะเอาไง ผมคิดว่าน่าจะเร่งด่วนก่อนนะก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนก็ไม่มาเมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เอาออกมารักษาตั้งลงมาสนามตรงนั้นเลยนะครับถ้าตั้งมันแพงก็ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
ขอพิมรี่พายตั้งให้ก็ได้
ตั้งตรงนั้น ตั้งตรงนั้นก็
โอ้ โอ้
พอ
โอ้ยสำลักเลยอะ
ตั้งเสร็จเนี่ย
ดิฉันอยากคืนให้สังคมบ้างเจตนาดิฉันมีแค่นี้นะคะเรื่องแรก นะคะช่วยกรุณาทำความเข้าใจแล้วก็เลิกเอากูไปเปรียบเทียบการเมืองสักที นะคะ ดิฉันเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นนะคะที่จะไป เปรียบเทียบกับรัฐบาลคุณมองศักยภาพดิฉันเนี่ย ดิฉันไม่ถึงขั้นนั้นนะคะดิฉันเป็นแม่ค้าธรรมดา ดิฉันตัวคนเดียว ดิฉันไม่ได้มีทีมงาน ที่จัดการเรื่อง ราวต่างๆเอามา สุมรวมและจัดการบริหารระดับประเทศได้ดิฉันแค่คืน ความสุข แล้วก็ตอบแทนบุญคุณสังคม ที่ยกย่อง ที่ชื่นชมที่ให้ความสนใจ ดิฉันแค่ทำคอนเทนต์ ให้มันเป็นบวกในขณะที่บ้านเราตอนนี้ มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องเศรษฐกิจมันเป็นลบ กรุณา อย่าเอาดิฉันไปเปรียบเทียบ นะคะ ฉันขอร้องเลย อันที่สอง นะคะ ดิฉันขอพูดถึงคุณโทนี่หน่อยนะคะ คุณโทนี่ที่ฉันหมายถึงก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะ พูดถึงดิฉันเมื่อคืน ดิฉันไม่ทราบนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ไปเล่นโซเชียลอะไรดิฉันไม่ว่างดิฉันทำงานดิฉันทำบุญ มีคนส่งคลิปมาให้ดิฉันเยอะมาก บอกว่าคุณทักษิณพูดถึงดิฉัน ดิฉันขอพูดหน่อยนะคะ ท่านอยู่ข้างนอก ประเทศ ท่านจะพูดอะไรก็ได้แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ ได้โปรด อย่าลากดิฉัน ไปเกี่ยวข้อง นะคะ กราบขอร้อง ทุกๆคนหรือทุกๆสื่อทุกๆทีมงานดิฉันยังอยากทำบุญต่อ อย่าให้ดิฉันซวยเลยค่ะท่านพูดทีนึง อีกฝั่งนึงก็ด่าดิฉันดิฉันรู้เรื่องไหมคะ อีกฝั่งนึงพูดอีกทีนึงอ้าวอีดอกด่ากูอีก กูรู้เรื่องไหมกูถามกูยืนขายปลาร้าอยู่งกๆเนี่ย กูต้องมาโดนด่าไหมมันใช่เรื่องไหม มันสมกับที่กูทำไหม กูทำความดีกูต้องมาโดนด่าไหมเพียงเพราะว่ามึงพูด ดิฉันอยากอยู่ในประเทศนะคะ ฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศ ดิฉันอยากอยู่ต่อค่ะดิฉันอยากทำความดีต่อดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะขอความกรุณานะคะเลิกเอาดิฉันไปเป็นเครื่องมือเหน็บแนม นะคะอย่าแปลเจตนาดิฉันผิด ขอบพระคุณค่ะ